ถ้าไม่ออกกำลังกาย เราจะมาใช้บริการที่นี่ ถ้าไม่ออกกำลังกาย เราจะมาอยู่ที่นี่ ถ้าไม่คุมความดัน วันหนึ่งจะโดนหามมาที่นี่ ถ้าไม่คุมเบาหวาน วันหนึ่งจานข้าวจะเป็นอาหารทางสายยาง ถ้าไม่คุมไขมัน วันหนึ่งที่นั่งประจำฉันจะนั่งตรงนี้ อายุ 40 แล้ว ยังไม่เคยเดินไปตรวจสุขภาพ วันหนึ่งคุณจะโดนหามเข้าห้องฉุกเฉิน ไม่เคยออกกำลังกาย สุดท้ายก็ต้องทำกายภาพทุกวัน คลิปนี้ก็เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่ประมาท ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะเป็น คนพวกนี้คือคนที่กำลังจะเป็นอัมพาตในอนาคต ผมไม่ได้แช่งใครนะครับ ผมมาเตือนด้วยความหวังดีจากประสบการณ์ที่ทำงาน ดูแลคนไข้อัมพฤกษ์อัมพาตโรคหลอดเลือดสมองมา แค่อยากมาเตือนนะครับ เพราะสิ่งที่ผมเตือนมันเป็นแค่ความปรารถนาดี เป็นแค่ข้อมูล คนที่จะลงมือทำคือตัวคุณนั่นเองครับ ถ้าคุณไม่ตัดสินใจ คุณก็ยังเป็นคนที่มีความเสี่ยงที่จะเป็นอัมพาตสูงอยู่เหมือนเดิม ถ้าคุณยอมเปลี่ยนตัวเอง จะกลายเป็นคนที่ไม่เป็นอัมพาต ถ้ายังไม่มีโรคประจำตัวก็ออกกำลังกายนะครับ ถ้ามีโรคประจำตัวเบาหวานความดันไขมันสูบบุหรี่เหล้าหัวใจเต้นผิดจังหวะ คุมมันให้ดีครับ แล้วคุณจะไม่เป็นอัมพาต ถ้าไม่รักตัวเองก็รักคนข้างหลังด้วยนะครับ เพราะว่าวันหนึ่งถ้าไม่มีคุณเนี่ยอาจจะไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าวันหนึ่งคุณต้องกลายเป็นภาระ นั่นอาจจะเป็นเรื่องที่แย่ที่สุดนะครับ อย่าให้เป็นเช่นนั้นเลยนะครับ มันป้องกันได้จริงๆ ลงมือทำมันซะ มันง่ายจริงๆ 1 ออกกำลังกาย 2 คุมปัจจัยเสี่ยงโรคต่างๆ แค่คุณตัดสินใจออกกำลังกาย คุมปัจจัยเสี่ยง แค่นี้คุณก็ไม่เป็นแล้วครับ สวัสดีครับ